คุณประชุมกัน เลือกช่วงเวลาเลือกวันที่มาที่จะเข้ามาเอาบัตรทั้งแก๊ง
ได้
นะครับจะได้
ผมดูพี่ stream ไปด้วยชักว่าวไปด้วยผมเห็นหน้าพี่แล้วผมเงียนอยากเข้าข้างหลัง
เงียนพ่อมึงอะ
เลือกช่วงเวลาที่เข้ามาพร้อมกันแล้วมาเอาบัตร
เงียนแม่มึงเงียนพ่อมึงอะ
อะไรนะ เรื่อง
รอนะพูดเสร็จกัน
รีบเสร็จเธอเลย
มันเป็นสิ่งที่
เฮ้ยง่วง
รู้แล้วเรามี killer coin
ครับ
เข้ามาในระบบ นั่นหมายความว่าทุกๆการต่อสู้ของพวกคุณ
ครับผม
ไม่ว่าคุณจะฆ่ากันชิบหายวายวอดยังไง ผมอยากให้ killer coin เนี่ย
ครับ
เป็นไปตามความสามารถของพวกคุณเองไม่ใช่ว่า มาเรียกของกันผมมองว่าไร้สาระครับมันเป็นการแก๊งอื่นไม่ให้โต
แก๊งกูเปล่า
ผมจะให้พวกคุณลงคะแนนเสียงทั้งหมดว่านอกเหนือจาก killer coin แก๊งที่ ต้องยอมจบเพราะไม่ไหว จะถูกเรียกของเพิ่มได้หรือไม่ผมอยากให้พวกคุณลงคะแนนเสียงถ้าคุณคิดว่าให้เรียกเพิ่มได้ ไปทาง ขอใจยืนนี่ หายืนนี่หน่อยเพื่อน แก๊งที่ อยากให้เรียกของได้ไปทางขวัญใจถ้าไม่ได้ไปทางอาไห่ขอตัวแทนแค่คนเดียวครับ
ได้ปะ
เย็ดแม่เดี๋ยวนี้เรียกเพิ่มได้
ตัวแทนแก๊งละคนนะครับ ตัวแทนแก๊งละคนนะ
เสียงไม่น่าพอว่ะ
ตัวแทนแก๊งละคนนะครับ
ฮัลโหลหนุ่มไปทางฝั่งซ้ายนี่คืออะไร
สอบถามหน่อยครับทำไมพี่หน้าโง่จัง
มันไม่เดิน
ฮะฮัลโหล หนุ่ม
ซ้ายใช่ไหม
หนุ่มไปซ้ายนี่คืออะไร
ไม่แน่ใจไหมครับ
โอ้มึงเป็นไหมเนี่ย ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงไปทางซ้ายนี่คืออะไรครับ
แล้วผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้เพราะว่า
ฮัลโหลครับไปทางซ้ายนี่คือได้ไม่ได้ครับ
ว่า ของบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้มาจาก killer coin อ่ะ มันมากจนเกินพอดีแล้วที่คุณจะไปเรียกเขาเพราะฉะนั้น
คนชื่อเดียค่ะหน่อยมันร่านหาผู้ชาย
ถ้าของเขาหมดเขาไม่ไหว แล้วท่านไม่สามารถสร้าง killer coin จากความสามารถท่านเองได้ท่านไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆแล้ว ผมเอาเป็นตามนี้นะตอนนี้คืออยู่ที่ความสามารถของท่านนะครับ ไม่มีการอดโอยอะไรแล้วนะ ตัดสินใจร่วมกันแล้ว
ฟังอยู่
เรียบร้อยเชิญนายกต่อได้เลยครับ
เดี๋ยวผมมีสองเรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นเกี่ยวกับแก๊งใหม่ๆซะมากกว่าตอนนี้แก๊งใหม่ๆแก๊งไหนที่ยังไม่มีสูตรบ้างครับตอนนี้ผมถามหน่อยว่าส่งสูตรกันครบหรือยัง
นี่ได้มันเฮด
ไหมเพราะว่าลงแค่วันที่15นี้ แก๊งไหนที่เป็นแก๊งใหม่แล้วยังไม่ส่งสูตรออกมาเลยครับ
เดี๋ยวมึงเจอกูมึงแอคกันแน่ไอ้เหี้ยใจเอ๋แก เดี๋ยวมึงเจอกู สองตัวมึงเดี๋ยวเจอกูอ้าวดูบุหรี่ใส่หลังกูด้วย
ไหนยังไม่ส่งไหมครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้แก๊งคาเมล
แก๊งอะไรนะครับ
เนวดาครับ
ยังไม่ส่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็
นี่ครับ
ครับสองแก๊งใช่ไหมครับ
อาเทน่าค่ะ
สามมามีอะไรอีกไหมครับ
เดี๋ยวมึงเจอกู
อันนี้มี Discord ของ God Cutting หรือยัง
มึงแอคเนี่ยฮะไอ้เหี้ยแก่
อ่ะ
ใช้หน้าเดียวกูด้วย
ส่งเพิ่มไปเลยครับเดี๋ยว
กูเหม็นบุหรี่
ให้ถ้ามีปัญหา
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
ส่งภายในวันนี้นะครับ
แล้วเพื่อนมึงไปไหน อีกคนมึงไปไหน
ลงแล้ว
มองเหี้ยอะไรล่ะ
ใช่ไหมมีแบบ
อยากแว่นแตกไหมล่ะไอ้สัตว์ มึงสองคนเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว
โอเค ทีนี้อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายเรื่องแท็กชื่ออะครับใครขึ้นแก๊งแล้ว ใส่แท็กให้ตรงนะครับ อันนี้มีใครรู้ตัวหรือเปล่าว่าแบบตัวเองไม่ได้ใส่แท็กแก๊งมา ผมให้ยอมรับ
อย่าบอกเป็นกู
ปีมีใครไม่ได้เปลี่ยนแท็กหรือเปล่า
อ๋อ ผมเอง
อ่า
ผมด้วย
มีใครไหมอ่ะ หลายคนเลยนะที่ผมเห็นน่ะชื่อเยอะมากเลยนะครับ ใส่แท็กแก๊งแล้วก็เป็นชื่อนามสกุลให้ตรงนะครับ เพื่อการง่ายต่อการตรวจสอบเนาะเวลาพวกผมจะมาเช็คว่าเฮ้ยแก๊งคนแก๊งนี้มีคนอยู่ในเมืองเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเวลาแบบข้อมูลแบบของหลังบ้านที่จะใช้มันก็จะได้แบบง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้แบบผมต้องมานั่งเปิดชีตสภาเทียบชื่อทีละคนมันแบบ มันไม่ใช่เหตุผลที่จำเป็นต้องทำนะครับ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยสองตัว เดี๋ยวมึงเจอกู
มีอะไรอีกไหมครับทางสภา
แล้วก็คุณอันนี้ผมจะอธิบายอีกเรื่องหนึ่งลืมโทษทีนะพอดีเยอะเกินเรื่อง tier B กับ tier C เนี่ยคุณต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าของที่คุณจะได้รับจากกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่ใช่ในตัวเมือง มันไม่มีทางเท่ากับภายในตัวเมืองอยู่แล้ว ก็อย่างพูดง่ายๆแล้วกัน ผมไม่ได้ดูถูกพวกคุณนะ แต่ว่าผมเรียกนอกเมืองทั้งหมดว่าบ้านนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังพอใจอยู่บ้านนอก คุณก็อยู่ tier B กับ tier C ต่อไป ถ้าเกิดว่าคุณเฟี้ยวพอเมื่อไหร่คุณก็เข้ามา tier 1แล้วกันนะครับ เชิญเข้าเมืองได้เลย ไม่มีปัญหา
ครับผม
ของไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงัดร้านเหมือนกัน ใช่ไหมมิวบี
ใช่ครับ
ครับ ประมาณนั้น tier B ถ้าเกิดว่าจะเล่น ranking ผมให้ลงชื่อไว้ยังวะ
ไม่มันสะดุดของมันเยอะ
ลงแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้มีใครมีข้อเสนออะไรไหม หรือไอสิ่งที่ผมคิดเนี่ย มันมีข้อผิดพลาดประการใด ท่านสามารถพูดโดยรวมได้เลยนะครับ
ขอดูหน้าโอเวอร์หน่อยดิ
พูดได้เลยครับ
เออนะครับไอกรณีที่นาบอกว่าถ้ามีแก๊งสองแก๊งมี story กันแล้วมีแบบว่าหลุดแบบว่าหลุดด่ากันอะไรเงี้ยที่น้าบอกว่าจะลงไปในกราวคือลงไปทางแก๊งเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ลงไปทางแก๊งเลยครับ
เอาแม่งให้ดิ Cameron นี
แล้วถามอีกอย่างครับ เรื่องที่จะแจกบัตร A B C เนี่ย
อ๋อแม่งดีเฮ้ยของรัสเซียประวิตรอีกแล้ว1,000 บาทอ่ะแม่งให้ดี Cameron เนี่ยนี่มันอยู่เนี่ยมันยิงแอคอยู่เนี่ยครับไอ้ที่หน้าแก่ ไอ้หน้าทุเรศเดี๋ยวมึงเจอกูออกไปไอ้สัตว์
tier A ทั้งหมดทยอยมาเอา อยากได้แบบไหน
จัดให้ มึงจะได้เปลี่ยนสีสูตรวันนี้แหละ
สมมุตินะ
เหี้ย
ว่า
มึงหล่อมากไง
วันเนี้ยเป็น tier A ให้ทยอยมาเอาภายใน2 วันนี้ หรือจะรวมกันมาทีเดียว รับทีเดียวอยากได้แบบไหนครับ
ทยอยแล้วมาดิ
ค่ะ
ทยอยกันมาเนาะ
เฮ้ยเสียงไอ้แก่กันไหนพูดวะ
อื่นว่าไงครับ
คิดเหมือนกันครับ
แบบทยอยครับ
ต้องอย่างนี้ดิทยอยครับ
ที่มันได้กำหนดการว่าใช้ได้
โอ้โหอันนี้ทยอยเลยครับเนี่ย
แก๊งไหน tier ไหนมาเอาวันไหน จะแจ้งอีกทีหนึ่ง
เข้าไปนั่งเลยพี่ชายยืนแบบนี้เสียจัด
ว่าไงครับ
เสียแก๊งเสียมี AED ขายไหมครับ ขอซื้อก่อนได้เปล่า
อ๋อพอดีพี่จะมีเอาไว้เล่นด้วยน้องวันนี้ต้องมีลี่
มิลี่เหรอมิลี่ใครนี่
ไม่รู้อะ แถวๆนี้แหละ
เปลี่ยนโปรโมชั่นเพื่อฉลอง
เฮ้ยอันนี้ spoil ป่ะนี่
เพื่อฉลองบ้านมานะครับผมเปลี่ยนโปรโมชั่น Killer Coin เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันส่วนเรื่อง Painkiller ผมจะเปิดขาย
มึงเจอกูพูดมึงได้ยินแล้วนะ
ถึงสิ้นเดือน ไม่ซื้อ
รับหลอกกู
พอแล้วนะผมให้แค่นั้น
ทีนี้ดูดบุหรี่ใส่กู
ให้แค่6 วันในการซื้อ Painkiller สิ้นเดือนนี้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันนะ
เฮ้ยซื้อ Painkiller ว่ะ
เรียบร้อยยังนายกท่านนายก
ขอบคุณหมดแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
อันนี้สอบถามนิดนึงครับ นายกครับ ไอ้ตู้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้โต๊ะครับได้ปะครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันมีปัญหาล่าสุดที่มันมี report เข้ามาใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมแนะนำว่ารอเป็นตอนประชุมเมือง
คาวาสกี้
เรื่องกฎอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นดีกว่า
บอกเสียคิวมาจ่ายค่าขนมร้านพี่อึดหน่อยครับ
ใช้งานได้ครับคือใช้งานได้อยู่แล้ว
มาลี
รับเสียเขาโดนมา30ไอคิวไปจ่ายเงินดิ
MC ขับเองเพราะว่าสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกคือเขาไม่สามารถเปิดตู้ได้ยังไงเขาก็ต้องนำของเข้ามาในการค้าเองถูกไหมครับ แต่ว่ามันไม่มีปัญหากับเรื่องล่าสุดซึ่งตรงนี้รับเรื่องมาแล้วครับเดี๋ยววันประชุมเมืองไหนเรามาหาทางออกร่วมกันดีกว่าขอให้เป็นการแบบคิดจาก
กูเจอโจทย์แล้วมึงแอบอยู่ในพุ่มเนี่ย
เรื่องนี้เพราะมันเป็น
มึงแอบอยู่ในพุ่มเนี่ย กูเจอจ้าเอ๋ไก่นักกาพญาอินทรี
ครับ
ได้กูเจอพวกมึงแล้ว
แกล้งไปปล้นซัมเมอร์หน่อยครับพี่ชาย
ไม่เอาครับมันเด็กน้อยครับ
วันนี้พอแค่นี้แหละครับเชิญกลับได้เลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ไอ้ปากเหม็นใส่กูอ่ะไอ้เหี้ยปากมึงเหม็นน่ะ เอาเลยป้า
ครับ
ครับ
ปากคนเหม็นอะ
บา
อ่ะนี่ถ้าเป็นเดินชนกูไอ้เหี้ยทีมแล้วเดินขึ้นเลยนะไอ้สัส
กูยังเว้นไว้อยู่
ว่าไงครับ
FC ครับพี่ต๊อตติ
ไอ้เหี้ยทีมเดินหนีกูเลยนะไอ้สัส
มือครับเดี๋ยว
มึงไปไหน กูอยู่นี่ มึงไปไหน กูอยู่นี่
อยู่ครับอยู่
มึงไปไหน กูอยู่นี่ FC ครับตอตี้ชัยวันขอบคุณครับ ไปไหนเดี๋ยวกูถามมันก่อน นั่งเร็วเลยนะรถบงรถบัสไหนเนี่ยดูดิขึ้นคันไหนนี่ขึ้นคันไหน ไม่ใช่
ขึ้นประตูกลางได้นะคะ ประตูกลาง
ไม่ผมมาดูคนครับ
คันแดงขึ้นประตูกลางเลยครับ
นี่กูเจอแล้ว ใจเอ๋พญาอินทรีนั่งนิ่งเลยนะมึง
ครับเต็มเดียวเต็มเดียว
ไหนทีมอยู่ไหน
เอาไม่หนีถ้าจะจบต้องให้มันคานมากราบ SMD on top
โหล
ว่าไงเพื่อน
โหลไปคุยกับน้าดิเรื่องนั่นอะเรื่องที่ไอโก้โดนแทง
พี่ไม่ไปตู้แค่นั้นอะ
เออ มารวมเรียกแก๊งเรามารวมเลยสภานะเว้ยฮัลโหลเพื่อน
ก่อนก็ได้
สภาเลยบอกก็มาด้วย
พอนอร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดไหมครับเช็ด10 ล้อรอ
เปิดครับ เปิดครับ ไปโคตรเร็วเลยนะไอ้เหี้ย
วันนี้มึงไปแร่ร่อนขอทานหรอไอชูชกได้แต่แบมือขอทานไปทั่วไออ้วน
ขอทานแล้วนะหัวพ่อหัวแม่มึงเล่นไหมล่ะ กูไปขอบนหัวพ่อมึงไหมลุยกะลี่
ว่าไงแคนดี้
รอส่งดอกไม้
สภามีใครว่างบ้างอ่ะให้คำแนะนำลูกกี้
นักฟาร์มในตำนานว่ะ
ธรรมดา
ไอเคนจิมึงลองถามดิว่าแก๊งแคนดี้ชื่ออะไร
เอ้ยผมรู้แล้วว่าดิ
ไม่เสือก
ไอ้เหี้ยนี่ใช่ป่ะแอ็กเนี่ย
เมบี้ถามแคนดี้ดิว่าแก๊งมันชื่ออะไร
ชื่อไม่เสือก
เออไม่เสือก
ไอ้เหี้ยเนี่ยแอ็ก
มันเลย
นะอันนั้นนะสภาใครว่างบ้างอ่ะ
ที่มันแทงผมเอ้ยที่ผมไปแทงมันในเลนแล้วมันแอ็กใส่ผมอะ
เรื่องสีสุดเรื่องตีนนะเขาเลือกสีไม่ได้แล้วเนี่ย
แคนดี้ชื่ออะไรครับฮะ
อันที่ตอนนี้เรามีสีอะไร
งั้นเราไปรอข้างนอกกัน
ถามชื่อฮัลโหล
พี่เดินมาบอกพี่แคนดี้ชื่ออะไรครับ
น่าจะเลี่ยงตีนได้น่าจะมีสีเขียว
เบบี้
สีส้ม
ไอ้นายกมานี่หน่อยนายก
เพราะว่าเหมือนเชื้อดำกับ
ไหนลุงเอาคุณก่อน
สีส้มน่าจะผ่านนะคะ เพราะว่าเช็ดดำน่าจะไม่ได้ไอ้นี่เนี่ย
เขียวไม่มีปะ
ปากน้องเหม็นนะขอดมใหม่อีกทีได้ปะ
ตอนนี้ลังเล
ปากเหม็นไอ้ก๊อตอ่ะอันนี้ก็เหม็นซ้ายก็เหม็นขวาก็เหม็นโอ้โหกูเดินหน้าดีกว่า
ตรงข้ามเลย
เราไปไหนล่ะ
ปากกูเองนี่หว่า
หรือเราเอาสีราชาไหมครับ
อ่ะจริงเหรอ
โอ้ยหวานหวานเลย
หวานเลยอะไรเนี่ย
ไม่เสือกครับ
จิ้มเลย
ตอนนี้สองสีนี้คือน่าจะแบบว่าถ้าพูดก็คือ safe safe
แก๊งเขาไม่ได้ด่า
สีส้มไม่มีใครใช้
ครับ
ไม่ดังเหรอใช่เหรอ ดังตรงไหนวะ อ๋อ เบายังมาลงมาแล้วเนาะ
เป็นนามสกุลไปแล้วในสภายังไม่เปลี่ยนให้เลย
ส้มดำก็ได้
ยังเหรอ เดี๋ยวผมทำให้
ได้ไม่เป็นแครอท
บัตรประชาชนแล้ว
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมพี่สมาครับผมเล็กไปเล็ก
กี่ดอก
จะล้านดอก
อันนี้นามสกุลใหม่
ไอโก้อยู่ป่ะเพื่อน
ผมเบอร์26710
ดอกไม้ใช่ไหม
ฮะ
ได้แล้วรถกำลังมา
ดอกไม้อยู่ใน
มาดิ
อ๋ออยู่ในรถใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในตู้
กี่ล้านดอกครับ
ในตู้
ต้องเรียกเจ้าตัวมาด้วยนะ
ใช่ต้องเอาเจ้าตัวมาด้วยถ้าจะมาเรียก
รอสักครู่
อ๋อโอเค
ส่งตามเลย
ทำไมยืนตรงนี้แล้วเหมือนเข่ามันอ่อน
อันนี้เสียงเบาเบาพ่อมึงอะเบาไม่เบานะ
รอในห้อง
เดี๋ยวก็โดนจิ้มหรอก
เออเดี๋ยวก็โดนจิ้มหรอก
ไหนอะมากันยังอะ
อันนี้คืออยู่ในตู้
อยู่ในตู้อยู่ในตู้สองคน
สองคน
สองคน
มีใครบ้าง
มีไอโนกับใครนะพายนัทใช่ไหม
ไม่มาใช่ไหม
กำลังมาค่ะ
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
ผมรีบแล้ว
โทษครับโทษครับโทษครับ
รีบแล้วครับ
เมาค้างอ่ะ
คือแบบ
โทษครับโทษครับเมาค้างครับ
ที่พี่จะได้หลอก
โทษโทษโทษครับโทษ
จะพูดอะไรวะหลอกล้อทรงผมหนู
อย่าให้ไปขึ้นรถ
อุ้ยโทษทีครับ
โทษทีครับโทษทีครับ
หนูจะใส่หน้ากาก
เฮ้ยโทษครับ
พี่เคยเห็นหน้ากากหนูหรือยัง
ไหนใส่ดิ
เอ้า
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
นี่บอกให้ดูด้วย
นี่ริวเผาเหรอ
ดีว่ะตอด
ดี
อ๋อมันค้าง
ไอ้โจรกระจอก
มันกดเหมือนมันกดชุบแล้วมันแบบ
น่ารักอ่ะ
นั่นน่ะสูตรของมันอ่ะ
โจรกระจอก
อ่ะแล้วคราวนี้ถอดหน้ากากไงวะ
ไม่เล่นแล้วดีกว่า
โอ้ไม่เล่น
พอใส่หน้ากากอะไร
ฝากบอกก๊อฟลูกไว้แปรงฟันบ้างนะครับ
เรือนพ่อมึงอ่ะ
เอามาเลย
เกมมันเบาเขาเปิดโหมดอันนี้ครับฝากบอกก๊อฟลูกแบะแปรงไอ้ก๊อฟลูกแบะมึงแปรงฟันด้วยนะเว้ยบนล่างบนล่าง
แม่งก็ต้องรับเป็น
เสียงเห่า
ไอ้โก้ไปไหนวะเนี่ย
เป็นตำรวจชานเมืองอ่ะ
ใช่เหรอ
ไหนวะทาโก้สายฟ้าไปไหนวะ
ชื่ออะไรนะคะ
โคครับโค
ประชุมเสร็จแล้วใช่ไหม
โคล่าเหรอ
สวัสดีครับนี่แก๊งอะไรเนี่ย
ใช่ครับ แนะนำสีอะไรไปอ่ะ
โคล่าอยู่ในตู้ครับเดินไปหยิบได้เลยครับ
สีส้ม
ถอดรองเท้าให้เดี๋ยวตอส
โคเคนครับโคเคน
เขาใช้สีอะไรสีส้มเหรอ
หายยังครับ
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว
ซื้อ
นะ
ล้ำไหมครับล้ำ
ว่าไงแคนดี้
มีแสนนิดๆขอ18ได้ไหม
ขอเลยนะ
ครับมีล้ำไหมครับ
มีอยู่แสนนิดๆขอ18ได้ไหม
ได้ดิ
ครับผมเป็นสีฟ้านะ
มีพันนิดๆขอสัก50,000ได้ไหม
แสนนิดๆคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
100,000 ดอกกับ
เดี๋ยว
มีพันนิดๆมีพันนิดๆขอ50,000ได้ไหมครับ
งานไวเลยนะเนี่ย
มึงอีกแล้ว
ผมงานไวเลย
ไอ้ตอนวันนี้กูเจอแฟนมึงเว้ย
เลยนี่
เศษ
คนไหนครับ
คือ6,000 ดอกเลยนะ
คนที่ชื่อซัมเมอร์
ใช่เหรอ
ใช่
เจอที่ไหนครับฮะ
อ่ะ เจอที่ไหนวะที่ไหนนึกก่อน
ลุงบอกมาว่าขอ18ได้ไหม
ไม่18มันจะส่วนต่างมัน
ที่ไหนสักที่หนึ่งอะแต่ว่ากูบอกว่าเอานี่แฟนตอนนี่มันบอกว่าอ๋อเออกูเห็นมันนี่มันอยู่แลนด์โอเวอร์
โอ้โห
ใครว่างมาอยู่ในห้องตู้เลยครับ
ใช่ใช่มันอยู่แลนด์โอเวอร์ มันกำลังหลบส้นตีนอยู่
หลบหรือไปหาใครหรือเปล่า
ก็เห็นรถมันพังอ่ะมันก็เรียกช่างมาเสร็จปุ๊บมันก็รีบออก
อ๋อ
กูเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้นี่แฟนตอนที่มันบอกไม่ใช่ค่ะแค่คุยกัน
โอ้โหใช่เหรอเขาก็พูดคำนี้ออกมาเหรอครับ
ใช่ใช่แล้วเสร็จปุ๊บเห็นมันก็บอกว่ามึงไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ว่ามันคนชื่อซัมเมอร์บอกว่าจะใส่มึงอ่ะ
จะมาหมด
เยอะมาก
โอเคผมก็ขอบคุณครับที่แบบให้ผมกระโจกแจ้ง
ส่งแจ้งไม่เขาจะใส่มึงอ่ะเขาอาจจะแบบข่มขืนมึงก็ได้นะไปดู
เอาอะครับยอมถ้าอย่างนั้นอะนะครับพอดีว่าผมจะมาคุยเรื่อง BG หน่อยครับ
ก็วิ่งปกติไง
เรื่อง BG อะครับ
อะไรบอกนายครับ
อ่าฮะ
เมื่อวัน
อันนี้ผมปรับเวเปอร์ก็คือเขา